ภาษาจีนกลางสามพยางค์ที่ใช้ได้จริงใช้ได้บ่อยๆนะคะ มีอะไร怎么了怎么了怎么了เป็นยังไงบ้าง怎么样怎么样怎么样น่าเสียดายจริงๆ真可惜真可惜真可惜สายเกินไปแล้ว太迟了太แปลว่าเกินไปนะคะ迟แปลว่า迟到หรือว่ามาสายเลอะแล้ว太迟了太迟了จริงเหรอ真的吗真的แปลว่าจริงนะคะมาแปลว่าไหมเหรอก็ได้นะคะในประโยคคำถาม真的吗真的吗นอนไม่หลับ睡不着睡不着睡不着มิน่าล่ะ怪不得怪不得怪不得ไปยังไง怎么走怎么走怎么走ร้อนจะตายอยู่แล้ว热死了热死了热死了เสียแรงเปล่าไปหมังเหละไปหมังเหละไปหมังเหละเบาเสียงหน่อย小声点小แปลว่าเล็กน้อยนะคะเชิงแปลว่าเซิงอินก็คือเสียงเตียนก็คือเป็นคำที่บอกเอ้ยหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ小声点小声点แต่ในไต้หวันจะนิยมพูดเป็นสี่พยางค์นะคะอย่างเช่น小声一点小声一点小声一点คือเจียอีเข้าไปนะคะน่าสงสารจัง好可怜好可怜好可怜ใครบอก谁说的谁แปลว่าใครนะคะ说แปลว่าพูดเตะก็คือแสดงอาการเป็นคำขยายนะคะ谁说的谁说的ขออภัยค่ะขออภัยครับ真抱歉真แปลว่า真的นะคะ抱歉แปลว่าขออภัยขออภัยจริงๆแบบนี้ก็ได้นะคะ真抱歉真抱歉ใช้หมดแล้ว用光了用แปลว่าใช้นะคะกวงก็คืออ่าหมดแล้วนะคะ用光了用光了เก่งสุดๆไปเลยนะคะปั้งจีเหละปั้งแปลว่ายอดเยี่ยมนะคะปั้งจีเหละปั้งจีเหละค่อยเป็นค่อยไปหรือว่าช้าๆก็ได้นะคะมั่นมั่นไหลมั่นแปลว่าช้ามั่นมั่นไหลมั่นมั่นไหล ไม่เข้าท่า不像话不像话不像แปลว่าไม่เหมือนนะคะ话แปลว่าคำพูด ไม่เหมือนคำพูดก็คือไม่เข้าท่านั่นแหละนะคะ不像话ฉันเลี้ยงเอง我请客我คือฉัน请客แปลว่าเลี้ยงนะคะ我请客我请客บอกตรงๆเลยนะ老实说老实แปลว่าพูดซื่อสัตย์พูดสัตย์ซื่อนะคะ说ก็คือพูด老实说老实说โปรดให้อภัย请原谅请แปลว่าโปรดหรือว่ากรุณาก็ได้นะคะ请原谅请原谅อย่าโกหกหรือว่าไม่ต้องโกหกนะคะเป๋แปลว่าอย่าหรือว่าไม่ต้องก็ได้นะคะโชแปลว่าพูดห่วงแปลว่าคำโกหก คืออย่าพูดคำโกหกหรือว่าไม่ต้องพูดคำโกหกนะคะเป๋โชหวังเป๋โชหวัง เกิดอะไรขึ้น怎么了怎么了怎么了ฉันสงสัย我怀疑我คือฉันนะคะ怀疑คือสงสัย我怀疑我怀疑ทำต่อเลย继续吧继续แปลว่าต่อต่อเนื่องต่อไปนะคะ继续吧继续吧ทำยังไงดี怎么办怎么办怎么办ฉันก็ด้วย我也是我คือฉัน也ก็นะคะ是ก็คือด้วยนั่นแหละนะคะ我也是我也是เห็นด้วยไหม同意吗同意吗同意吗ขอเถอะนะ求求你求求你求求你เอาตามที่คุณพูด听你的听แปลว่าฟังอะฟังเธอนี่ก็คือเธอเตอะก็คือฟังเธอ ก็คือเอาที่เธอพูดนั่นแหละนะคะ听你的听你的เงียบๆหน่อย安静点安静แปลว่าเงียบๆนะคะ点ก็คือหน่อย安静点安静点หรือว่าหลายๆคนจะพูดติดปากว่า安静一点安静一点ความหมายเหมือนกันนะคะ安静一点รีบไปเถอะ快走吧快แปลว่ารีบหรือว่าเร็วๆนะคะ走แปลว่าไป快走吧快走吧หลีกทางหน่อย让一下让一下让一下ก็คือเหมือนกับขอทางนะคะ เวลาที่เราเดินมาแล้วแบบเออมีอะไรกีดขวางหรือว่าคนกีดขวางแล้วก็เอ้ย让一下แบบนี้นะคะ ขอทางหน่อย ไว้ค่อยว่ากัน再说吧再说吧再说吧ไว้วันหลังละกัน改天吧改天แปลว่าวันหลังนะคะ改天吧改天吧มีฉันทั้งคน有我呢有ก็คือมี我คือฉันเนอะก็คือแสดงอาการว่าเอ้ยมีฉันทั้งคนนะคะ有我呢有我呢เหงาเหลือเกิน好孤独好孤独好孤独จำไม่ได้จี้ปู้เต๋อจี้แปลว่าจำเลยค่ะปู้เต๋อก็คือจำไม่ได้จี้ปู้เต๋อจี้ปู้เต๋อโปรดรอคิว请排队请กรุณาโปรดนะคะ排队ก็คือเข้าแถวเข้าคิวนั่นเองนะคะ请排队请排队ตามฉันมา跟我来跟แปลว่ากลับหรือว่าตามก็ได้นะคะในกรณีที่แบบเอ้ยไปกับฉันอะไรแบบนี้นะคะ跟我来跟我来ใจดำจริงๆ真心黑真แปลว่าจริงๆ心ใจ黑ดำ真心黑真心黑ให้ฉันดูหน่อย给我看给แปลว่าให้我ฉัน看ดู给我看给我看อย่าโกรธอย่าโมโหใช้คำเดียวกันนะคะ别生气别คืออย่าหรือว่าไม่ต้อง生气แปลว่าโกรธหรือว่าโมโห别生气别生气เธอน้ำหนักเท่าไหร่你多重你ก็คือเธอ多重ก็คือน้ำหนักเท่าไหร่你多重你多重วางใจเถอะ放心吧放แปลว่าวาง心แปลว่าใจปะก็คือประมาณว่าเถอะนะคะ放心吧放心吧น่าเบื่อ没意思没意思คือไม่มีความหมายนั่นเองนะคะคือมันน่าเบื่อ没意思น่ารักจังเลย好可爱好可爱好可爱เชิญทางนี้หรือว่ากรุณามาทางนี้这边请这边คือทางนี้请กรุณาหรือว่าเชิญ这边请这边请คุณเมาแล้ว你醉了你คือเธอคุณ醉แปลว่าเมาเลยแล้ว你醉了你醉了เลิกทะเลาะกันได้แล้ว别吵了别吵了别คืออย่าไม่ต้อง吵ก็คือทะเลาะทะเลาะวิวาทนะคะ别吵了别吵了คนขี้ขลาด胆小鬼胆小鬼胆小鬼ลองอีกครั้งใจชื่อชื่อใจแปลว่าอีกอีกครั้งนะคะชื่อชื่อก็คือลองใจชื่อชื่อใจชื่อชื่อ ฉันไม่กลัว我不怕我ฉัน 不แปลว่าไม่怕แปลว่ากลัว ฉันไม่กลัว我不怕我不怕อย่าพูดมั่ว别乱说别อย่า乱说ก็คือพูดไปทั่วพูดมั่วนะคะ别乱说别乱说แย่จริงๆเลย真糟糕真糟糕真糟糕糟糕แปลว่าแย่มากนะคะ ซวยแท้好倒霉好倒霉好倒霉เบื่อมากเซ็งมาก很无聊很无聊很无聊ขี้งกจริงๆหรือว่าขี้เหนียวจริงๆใช้คำเดียวกันนะคะ真小气真แปลว่าจริง小气แปลว่าขี้งกหรือว่าขี้เหนียว真小气真小气อย่าด่าฉัน别骂我别骂我骂แปลว่าด่านะคะฉันก็คือ我别ก็คืออย่าหรือว่าไม่ต้อง别骂我เขาบ้าไปแล้ว他疯了他คือเขานะคะ疯แปลว่าบ้า他疯了他疯了เขาเป็นใคร他是谁他เขา是เป็น谁ใคร他是谁他是谁ทำอะไร干什么คำนี้นะคะ เหมาะที่จะใช้กับเพื่อนคนรู้จักหรือว่าคนที่อายุเสมอกันนะคะ ไม่เหมาะที่จะใช้กับผู้ใหญ่นะคะ干什么干什么ไม่มีหนทางหรือว่าไม่มีทางเลยนะคะ没办法没办法没办法ไม่ต้องตื่นเต้น别紧张别紧张别紧张ร้ายแรงไหม严重吗严重吗严重แปลว่าร้ายแรงนะคะ严重吗ก็คือร้ายแรงไหม ไม่ต้องกังวล别担心别担心别担心แล้วแต่คุณเลย随便你随便你随便你พอเถอะพอเหอะ算了吧算了吧算了吧พูดยากมาก很难说很แปลว่ามากนะคะ难คือยาก说ก็คือพูด很难说แปลว่าพูดยากมากนะคะ很难说จริงๆเลย真是的真แปลว่าจริง是的จริงๆเลย真是的真是的เป็นความคิดที่ดี好想法好想法好想法ฉันรับประกัน我保证我保证保证แปลว่ารับประกันนะคะ我保证。